กรมประชาสัมพันธ์นะคะได้ร่วมฝึกซ้อมภาคสนามต่อต้านการก่อการร้าย บริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง กรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมการฝึกซ้อมภาคสนามในการแก้ไขปัญหา การก่อการร้ายเผชิญเหตุในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายภายใต้กรอบการฝึกการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นการบูรณาการการทำงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อทดสอบความพร้อมของนโยบายแผนและกลไกและกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านการต่อต้านการก่อการร้ายและทดสอบการปฏิบัติงานการประสานงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเป็นการทดสอบระบบการควบคุมบังคับบัญชาและติดต่อสื่อสารเพื่อให้ทราบปัญหาข้อขัดข้องข้อเสนอแนะในการฝึกการแก้ไขปัญหาก่อการร้ายสำหรับรูปแบบของการฝึกนะคะเป็นการฝึกบริหารสถานการณ์วิกฤตประกอบไปด้วยการก่อการร้ายด้วยอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงการก่อการร้ายด้วยอากาศยานไร้คนขับการจับตัวประกันที่มุ่งเป้าหมายการโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางพลังงานที่มีผลต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของภาคตะวันออกโดยเน้นการเปลี่ยนผ่านการถ่ายโอนของหน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นหน่วยแรกที่ตอบโต้สถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายและหน่วยงานในพื้นที่ปฏิบัติการหน่วยงานระดับนโยบายหน่วยงานระดับปฏิบัติการส่วนกลางรวมถึงภาครัฐและรัฐวิสาหกิจเข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ด้วยค่ะ